จะมีรถมานะครับ เป็นขบวนรถด่วน รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกถึงสถานีกรุงเทพ มาแล้วครับ ด้านชานชาลาที่2นะครับ จะเป็นรถสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก ซึ่งออกเดินทางตอนเช้านะครับ มานะครับ เป็นหัวรถจาก QSY นะครับ มาแล้วครับหัวรถจาก QSY จอดในชานชาลาที่1นะครับ จอดในชานชาลาที่1ครับผม
เดี๋ยวใส่เอง เอาเดี๋ยวไม่ใช่
ในชานชาลาที่3นะครับ เป็นรถด่วนดีเซลรางนะครับ รถสปรินเตอร์ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีถึงสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วครับสำหรับรถดีเซลราง